อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ JingJoe Krub เที่ยวกินแชร์เที่ยวฟอลโลกในพัทยา
คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวสี่โลกในที่เดียว ทั้งยุโรปแฟนตาซีและป่าลับ บอกเลยว่าทั้งหมดนี้อยู่ที่พัทยาจริงๆ ไปดูกันเลยครับ
ยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับ
เริ่มกันที่แลนด์มาร์คใหม่ล่าสุดบนเขาพระตำหนัก หมู่บ้านชาวประมง Fisherman Village Pattaya
มาเช็คอินไปพร้อมกัน
ตกแต่งสไตล์ยุโรปสีสันสดใส ถ่ายรูปสวยเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
โจชูเดลีอาไดโจ
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดเช็คอินแห่งใหม่ของพัทยานะครับ เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับ ที่นี่เขาจะมีคาเฟ่ร้านอาหารนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกัน เราไปชมบรรยากาศที่นี่กันนะครับ
มาเช็คอินไปพร้อมกันยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับสนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อมกัน
เดี๋ยวเราไปดู top view ด้านบนกันนะครับ
แฟนตาซีป่าลับ
ขึ้นประภาคารไปชมวิวพัทยาแบบ สามร้อยหกสิบ องศากัน
สนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อมกัน
โอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้เราอยู่บนประภาคารของหมู่บ้านประมงนะครับ นี่คือวิวนะฮะ เดี๋ยวเราให้ดูวิวด้านนี้นะ มองเห็น ทะเลพัทยา โอเค สู่ด้านล่าง ถ้าตอนเย็นๆอากาศดีๆเนี่ย น่า มาถ่ายรูป แล้วก็ ทานข้าวทานอาหารนะครับ มีร้านอาหาร แล้วก็มีร้านค้าเยอะแยะเลย location เขาก็ค่อนข้างดี หลังเป็นภูเขา แล้วก็ด้านหน้าติดทะเล ที่จอดรถก็เยอะนะครับ เนี่ยอันนี้ที่จอดรถ เป็นหลังคา solar roof ด้วย
JingJoe Krub เที่ยวกินแชร์เที่ยว follow ในพัทยา ยุโรปทะเล
มีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยนะ ปลาดูเริ่มเลย
สนุกสุดฟินมาเช็คอิน
อยู่ตรงนู้นกัน
ยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับ สนุกสุดฟินมาเช็คคนไปพร้อมกัน ยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับ สนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อมกัน
หัวเริ่มเลย เหมือนไปเมืองนอกเลย อันนี้เป็นร้านสเต็กนะครับ ร้านเมจิน มีร้านนี้ด้วยนะ ร้านดังเลย ร้านนิทาน
ทะเลแฟนตาซีป่าลับ สนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อมกัน
ใครชอบเครื่องดื่มนะครับ อันนี้มีการ์ดเครื่องดื่มเพียบเลย
ฟินมาเช็คอินไปพร้อมกัน ยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับ สนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อม
ส่วนนี้เขาจะมีของขายด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟแล้วก็ของที่ระลึก มีเล็กๆอย่างนี้นะ อันนี้เล็กดี ใครอยากลองเนี่ยมีเมล็ดกาแฟเล็กๆ เออ เก๋ดี ด้านบนจะเป็นเรือใบนะ ตกแต่งธีมเรือใบ พามาดูเค้ก มาดูเค้กตรงนี้ มีอะไรน่ากินบ้าง เค้กเขาทำสวยนะ มีปลาหมึกยักษ์ข้างบน เหมือนอยู่ใต้ท้องทะเล
แฟนตาซีป่าลับ สนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อมกัน
มีน้ำตกด้วยนะ ก็ได้ feel เหมือนมาเที่ยวต่างประเทศนะครับ มีจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็มีร้านอาหารคาเฟ่อร่อยๆ เยอะแยะเลยครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ
ที่นี่เขาเป็นแหล่งรวมร้านอาหารและร้านคาเฟ่ครับ เข้าฟรีมีที่จอดรถเพียบ ใครมาเที่ยวพัทยา ปักหมุดตามมาได้เลยครับ มาพัทยาแล้วอยากกินช็อกโกแลตพร้อมดูวิวทะเล ต้องที่นี่เลยครับ The Chocolate Factory
เดี๋ยวเราจะพาไปดู ร้านนี้นะครับ ร้าน The Chocolate Factory เป็นร้านของฝากช็อกโกแลตขนมอร่อยๆ แล้วก็ร้านอาหารด้วย
ทีเด็ดของเขาก็คือ ช็อกโกแลตนำเข้าจากเบลเยียม สวิตและฝรั่งเศส มีให้เลือกกว่า สี่สิบ รสชาติเลยทีเดียว
นี่เขามีช็อกโกแลต เยอะเลย อันนี้ best seller เขานะ นี่คือ best seller นะครับบราวนี่ พาย คุกกี้ แล้วก็เค้ก น่าทานมาก อันนี้เป็น ธีม ขนมที่เขาทำแพ็กเกจสวยๆให้ ซื้อเป็นของฝากก็ได้ อันนี้เป็นธีมคริสต์มาสปีใหม่นะครับ แพ็กเกจเขาสวยนะ น่ารักนะ ส่วนด้านนี้ก็ยังมีของ ที่ระลึกนะครับ ขนม ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันโหคิวยาวเลย
ร้านตกแต่งสวย นั่งสบาย ใครสายหวาน ปักหมุดที่นี่ไว้ ไม่ผิดหวังแน่นอน
ได้มาแล้วครับ ร้าน เยี่ยมมาก เดี๋ยวมีทางลงหาดลับด้วยนะครับ เพื่อนๆช้อปปิ้งเสร็จ เดี๋ยวพาเดินลงไปชมหาดด้านล่าง
ข้างๆร้านมีทางลงไปชายหาดด้วยนะครับ
เฮ้ยเป็นอีกชายหาดที่น่าเล่นนะ มีนักท่องเที่ยวเยอะนะ น้องก็น้ำก็น่าเล่นด้วย น้ำใสดีน่าเล่นดี โอเคเลย ขึ้นแรงน่าเล่น มาเที่ยวกันได้นะครับเพื่อนๆมีทั้งร้านอาหารนะครับร้านขนมหวานคาเฟ่แล้วก็มีชายหาดให้เล่นน้ำด้วย ชิลๆมาก อากาศดีมาก
จากทะเลจะพาทุกคนไปโลกแฟนตาซี House of Benedict Cafe Studio
JingJoe Krub
บอกเลยว่า
เที่ยวกินแชร์เที่ยว four โลกในพัทยา
มุมถ่ายรูปเยอะมากๆ เมมเต็มแน่นอนครับ
ยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับ
เดี๋ยวเราพามาเที่ยวคาเฟ่เปิดใหม่ที่พัทยานะครับ ที่นี่แหละครับ Welcome to House of Benedict เราจะไปหลงป่าในพาราไดซ์กันนะ This way
สุดฟินมาเช็คอินไปพร้อมกัน ยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับ สนุกสุดฟินมาเช็คคนไปพร้อมกันยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับ สนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อม
โอ้ ทางเข้าเป็นป่า สวยมากเลย
走出这里二代，叫我哈迪接龙赛，看着我将没竞赛明白。
โอ้เราต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ โอเค เราได้ตั๋วมาแล้วนะครับ ค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็เขาจะมีคูปองร้านค้าให้ด้วยนะครับ โอเค let's go
走出这里二代，叫我哈迪接龙赛，看着我将没竞赛明白。我将我去丢，让没别丢，越来越嗨。ยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับ
ข้างใน
สนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อมกันยุโรปทะเลแฟนตาซี
เหมือนหลุดเข้ามาในอีกโลกหนึ่งเลย มุมถ่ายรูปเยอะมากนะ ส่วนใหญ่เขาก็มาถ่ายรูปเช็คอินกัน
ด้านในตกแต่งสวยมีทั้งป่า เรือ และประติมากรรมเก๋ๆ เหมือนหลุดเข้าไปในหนัง
ก็จะมีสองชั้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูชั้นที่หนึ่งก่อน จะมีร้านอาหารคาเฟ่
มาเช็คอินไปพร้อมกัน โชว์ที่ยังไม่อาได้ยังมาฮัตจะมาใส่จึงอยู่วันสมัยที่สังคืนนายอยากชาวว่าเธอเจยงและที่เพียไม่เชื่อหาทะเลแฟนตาซีป่าลับสนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อม ยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับ สนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อมกัน
นี่เลยเหมือนอยู่ใน mermaid อยู่ในหอยมุกหอยเชลล์ เป็นขาย souvenir เสื้อผ้า และเครื่องประดับของเล่นตุ๊กตา มีเรือยอชต์ด้วย โอ้ย ฮะนั่งนั่งเข้าไปเลยเหรอ นั่งได้เหรอ รู้ได้ไง นี่เหรอ เฮ้ยโยกนะ ไม่ได้ โยกเดี๋ยวหล่น เอาแค่นี้เราพอละไม่เอาหรอก
JingJoe Krub เที่ยวกินแชร์เที่ยว ฟอโลกในพัทยา ยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับ สนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อมกัน ยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับ สนุกสุดฟินมาเช็คคนไปพร้อมกัน
โอ้บรรยากาศสุดชิคมาก บรรยากาศชิลมากนะครับที่นี่นะครับ ไม่ร้อนนะครับกำลังดีเขาก็มี พัดลมเป่าเป็นจุดๆนะครับแล้วก็เดินเปิดเพลงนะครับชิลๆถ่ายรูป มีเครื่องดื่มมีอาหารนะครับ จุดเป็นจุดเช็คอินที่ดีเลย
ยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับ สนุกสุดฟินมาเช็คคนไปพร้อมกัน ยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับ สนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อมกัน โจชูเดลี่อาร์ไดโจว่าฮาร์ตี้เจลไซ Can you watch me จริงไซฟินบาย
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน
ลงในวิดีโอยังไลเจอ ยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับ สนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อมกันยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับ
ว้าว
สนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อมกัน
ชิล
ยุโรปทะเลแฟนตาซี
โซนนี้ก็จะเป็น ประติมากรรมแกลเลอรี่ต่างๆนะครับรูปภาพ
ทะเลแฟนตาซีป่าลับ สนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อมกัน
ได้นะ feel ถ่ายรูป เขาจัดฉากสวย ถ่ายแล้วก็ออกมาดูเลย สวยๆเลย ทุ่งหญ้าสวาน่า ตรงนี้ก็สวยเหมือน ม้าหมุนเลยหิมะ ไอเดียดีนะเขาเอา surfboard มาทำเป็นโต๊ะเออ ใครที่ชอบคาเฟ่เปิดใหม่สวยๆถ่ายรูปสวยๆนะครับเช็คอินสวยๆมาที่นี่นะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับมีจุดถ่ายรูปสวยๆมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่แหละครับ House of Benedict นะครับรับรองไม่ผิดหวัง เดี๋ยวเราพามาเที่ยวคาเฟ่ลับที่พัทยานะครับที่นี่นะครับ Black Forest ลับมากเลย หายากมากครับ แต่ละโซน มีโซนคาเฟ่ลับด้วย โอเค เหมือนกัน อุ้ยสวยนะ สวยนะสวยนะเขาจัดดี เข้าเคฟเข้าถ้ำไปเลยมา พี่ได้ได้ได้บรรยากาศดีลึกลับ อ๋อ คาเฟ่ลับๆจริงนะครับ เดินเข้ามาในบรรยากาศเปลี่ยนเลยนะครับเป็นมูลับเยอะมีจุดเช็คอินนะครับน้ำตกถ่ายรูป นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไหว้พุทธก่อน โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในทางหมอกประดับเฟิร์น นี่ดูไอหมอกเขา เป็นไงโอ้โห ว้าวเลยทางเดินในไอหมอก ปลาด้วยโอ้ ทั้งปลาทั้งหมอก
Black Forest พัทยา คาเฟ่ลับบรรยากาศที่เหมือนยกป่าทั้งป่ามาไว้ที่นี่ ตั้งแต่น้ำตกจำลองหน้าทางเข้า บอกเลยว่าลึกลับน่าค้นหามากๆเลยครับ
คาเฟ่ลับบรรยากาศดีมากๆครับ ชิลมากมาที่นี่เหมือนเข้ามาในป่าลึกลับ ด้านในก็มีคาเฟ่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศคาเฟ่ที่นี่ ก็จะมีคาเฟ่ตรงนี้ บรรยากาศดีมากๆอันนี้โซน ทรี ดี Art นะครับเป็นสามมิตินี่มีรูปโอ้โห นี่เห็นไหม ตึ๊ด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 เหมือนอยู่ใน ดอกไม้ไหม <laughs> อันนี้เหมือนดึงช้าง ตึก มีปลานิโมด้วยนะเนี่ย โดนฉลามกิน ช่วยปลานิโม <laughs> อันนี้เด็กน่าชอบชอบ มีกระล่อมด้วย มีเสือมีลามโอ้โห เฮ้ยเขาทำดีอยู่นะ ดีนะ เออ น่ามาพักเที่ยว ใครชอบถ่ายรูปเช็คอิน ถ่ายรูปกับภาพสามมิติสวยๆโอเค มีกล้วย บรรยากาศร่มรื่นมากๆนะครับที่นี่นะ มีทั้งบ่อน้ำ น้ำพุ แล้วก็ต้นไม้ บรรยากาศร่มรื่นไม่ร้อน ปลาก็เยอะเนี่ย มีปลาเยอะเลย ใครชอบให้อาหารปลา
Oh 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 JingJoe Krub เที่ยวกินแชร์เที่ยว follow ในพัทยา ยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับ
ดีบรรยากาศดีเป็นคาเฟ่ลับที่
กิน
น่ามาพักผ่อนนะครับมาทานอาหารมาทาน อ่ากาแฟอร่อยๆนะครับ
ฟินมาเช็ค
ดี
กันยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับสนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อมกัน
น้ำตก Black Forest ใครที่มาเที่ยวพัทยานะครับ ก็แวะที่นี่ได้นะครับ Black Forest Cafe นะครับ บรรยากาศดีนะครับ แล้วมีมุมพักผ่อน มีคาเฟ่ มีอาหาร แล้วก็วิวสวยๆให้เช็คอินถ่ายรูปนะครับ
สนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อมกันยุโรปทะเลแฟนตาซีป่าลับสนุกสุดฟินมาเช็คอินไปพร้อมกัน
เที่ยวกินแชร์ไปด้วยกันนะครับ กดติดตามไว้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ